หมวกดีหมวกดีหมวกดี
เหมือนมีคนอยู่ข้างในนะพี่ใช่ไหม
ไหนไหนครับ
ในตึกเนี่ยตึกเนี่ยตึกที่เราอยู่
ที่ตึกใหญ่เลยอ๋อที่เราอยู่มีบอทอยู่ข้างบนครับ
ครับ
เฮ้ย ลบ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 บอทยิงนะบอทยิงนะ
เกาะตั้งเพื่อ
เนี่ยเปลี่ยนเกาะใหม่
ดูนะว่าเกาะมันกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าคลิกขวาครับคลิกขวา inspect ดู
ขึ้นมาบนแล้วนะ
ระวังนะข้างบนมีบอทนะดูดีๆนะ
เดี๋ยวพวกประตูมันเปิดได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ อ่ะเดี๋ยวผมเอากล่องเกาะใส่ตรงนี้ อ่ะเนี่ยเปลี่ยนเกาะไปเลยครับเกาะร้อย ข้างใน กล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแผลปะเนี่ย
เหมือนมีคนมายิงอ่ะ
ไม่หอมไม่หยุดอ่ะ
ผมเหรอ
เลือดเลือดไหลดิห้ามเลือดก่อนเดี๋ยวเลือดหมดตัว เดี๋ยวห้ามเดี๋ยวมึนหัว โดนยิงเมื่อกี้ไง
โดนรถหนามเอานะ
โดนบอดยิงจากไกล
รู้เกาะเลย
ๆดีเกาะมันแข็ง เกาะมันทูเนี่ยของดี
อยู่ไหนอะนะพี่
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ขึ้นมาข้างบนปะ
อยู่ข้างบนใช่ไหมไปเดี๋ยวไป ข้างบนมีกล่องหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันอยู่ในป่าหรือเปล่านะระวัง
อืม เสียงมันอยู่ในป่า
ใครอยู่ข้างล่าง เติร์ฟอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างนอก
แต่ผมไม่เห็นมันอยู่ในป่าตรงนี้ อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนดาดฟ้ามันอยู่ดาดฟ้า
เสียงพูดดัง
บัตร บัตรฟ้าป่ะ
ไว้ทำอะไรได้เหรอ
สองร้อย ขายสองร้อย ต้องบัตรสีทองหรือบัตรสีดำสีเงินแพงหน่อยเป็นพัน ไอ้ต้องหาตามศพบอทเอาอะครับบัตรสีดำทองทอง
มันเป็นบัตรไงพี่
เป็นคล้ายๆ
แบบ
credit card นะ เอ ที เอ็ม เดบิตกับเครดิตอะไรเงี้ยไปขาย
เพื่อนเราอยู่ข้างบน
ผมผมผม
ไม่เพื่อนเราอยู่ข้างบน
อ๋อตึกใหญ่ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไปเข้าข้างไหนกันนะพี่
นี่ข้างบนมีกล่องเขียวกล่องอาวุธ
ฮะ
เต็ม
ต้องเก็บไปหมดก็ได้กระสุนเราก็มาฟาร์มใหม่แล้วเอาแค่พอใช้ ข้างในมีกล่องเขียวกล่องเขียวใหญ่
ขึ้นไปบนตึกนี้ปะ
ระวังบอทตรงรถสิบล้อนะใครนะวิ่งไปนะ
ผมผม
รถสิบล้อมีบอทข้างหลังรถสิบล้อมีคนนึง
เอ้ยเอ้ยเออวะ
เจ็ดสี่เอ็มโหดจังวะ
ลวงลวงลวงพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เคสิบสอง เอ เค สิบสองใช้ลูกนี้หมดเลย
ไอ้เจ็ดสี่ เอ็ม ไม่ต้องเอาไปนะครับขายถูกเก็บแค่ dot มันไปใช้ อ๋อมีแม็กหกสิบด้วยนี่ของ เอ เค สิบสอง
ปืนที่ขายราคาดี เอ เค สิบห้า สิบเก้า สิบสอง
อ่าใช่ เอเค
นี่ เอเค
เอ็มไม่ต้องเก็บไปครับ
สิบสองก็มี โมซินเหรอ
Mosin ก็ถ้าจะใช้ก็มัน Mosin ไม่แพงเท่าพวก เอ เค ครับ แต่เก็บ dot มันเอ้ยเก็บเก็บ scope มันไปใช้ได้ เนี่ยเอา เอ เค สิบสอง เนี่ยน่าเก็บไปถ้าจะไปขายเอาถอดแม็กถอดกิฟทิ้ง
โอ้โห
อืมเนี่ยแล้วก็เลเซอร์นะครับเก็บมีราคาอยู่
ลุยไป เชี่ยน้ำหนักเกินแล้วทิ้งแม็กก่อน
เอออันไหนที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ
เดลต้าหนึ่งเข้าได้ใช่ไหม
พอแล้ว
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดไหมพี่ อืมใครใครมีน้ำบ้างไหมมีน้ำบ้างไหมเมื่อกี้เห็นน้ำตรงไหนวะ
ผม
มีผมมีกินไหม
เหมือน
ที่ผมเห็นขวดน้ำตรงไหนวะ
เอ เค สิบเก้า
อ๋อเจอแล้ว
ไปไหนกันต่อพี่
เดี๋ยวจะไปบังเกอร์ครับบังเกอร์ที่ผม mark ไว้อะ
คือข้างบน
ใช่ จะไปขึ้นตึกเหรอตึกน่าจะยิงเขายิงเขายิงไปแล้วมั้ง
ไปพี่ บังเกอร์ก็ได้
ไปก่อนนะ เลย
อืม
ตอนเช้าๆอย่างนี้บอทมันจะเห็นเราไกลมากนะครับต้องระวังด้วย
อืม
เห็นโคตรไกลอ่ะบอกเลย นั่นไงเห็นเราละ
เฮ้ย
ยัง อยู่ตรงนู้นนั่งเห็นเรา
เอ้ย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 
น่ามันหลบเป็นไงล่ะ
โอ้ยเชี่ยวิ่งโหดว่ะ
เออ มันหลบเลย มันเจ็บมันหลบเลย โดนยิงอ่ะ
หัวแพมไม่สัตว์
ดียิงแม่งไม่ตายอ่ะ เข้าโหมดแบบอมตะ
หัวแพมแล้วหัวแพมแล้ว
อันนี้เราเข้าไปฟาร์มข้างในต่อเหรอ
นะครับ เอามาพามาเอาของในบังเกอร์นะครับ
แน่นแล้ว
นั่นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแล้วเนี่ย
อ๋อมันรู้ว่าสุด
ตรงนี้มี เอ่อ เข็มขัดไททูนะ เข็มขัดสี่ช่อง เนี่ยกล่องสีดำ
คืออะไรอะพี่
เข็มขัดสี่ช่องครับ
เอ้ย อ๋อ
ใช่ เข็มขัดเรามีอยู่ก็ทิ้งไปก็ได้ เอาอันนี้ไปใช้
เฟี้ยว
มันจะมันจะใหญ่หน่อย โอเค
เฮ้ยโดนเทิร์นไปแล้ว
เดี๋ยวผมปิดไฟแป๊บ
ไปบ้างเฮ้ยนี่ส่วนอะไรวะน่ะ
เสียงใครใช้
โอเค
เอ เค สามศูนย์แปดวะ
เฮ้ยใครแตกอ่ะ
อะไรอ่ะ ตรงนี้มีตัวหนึ่งโอ๊ยโอ๊ย
ล่วงล่วงล่วง
อ๋อนึกว่านึกว่าโดนยิง นึกว่าโดนยิงโดน
<laughs>
มีอะไรเก็บไหม ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่มี นี่นี่ของอยู่ในนี้ ของอยู่ในนี้
เฮ้ยเฟิร์สเมื่อกี้กำลังเก็บอยู่นี่
นี่นี่อันนี้อันนี้ นี่ครับ กล่องนี้ครับ
ฮะ
กล่องนี้ นี่กล่องเขียวนี่ โอ้
เฮ้ยเหี้ยหลง
อ่ามีดอท มี
โอ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เก็บสโคปไปใช้ได้ เอาไปขายได้ ถ้าไม่เก็บปืนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณปอ
เพราะว่าปืนมันไม่แพงครับ
คุณปอ
แต่สโคปอะดีอยู่
ปอศพไม่หายต่อหน้า
ครับ
ผมตอบหน่อย
ต่อตาว่ะ
อะไรนะพี่
ศพหายต่อหน้าต่อตาว่ะ
เอาเกิดแล้ว เดี๋ยวเกิด เดี๋ยว เดี๋ยวเกิดแล้วสักพัก เดี๋ยวเกิดแล้ว หายหน้าต่อตาเนี่ย
เฟิร์สแน่นเลยมั้งอ่ะเดินไงเนี่ย
อาจจะกลับไปขาย
ปืนไม่ดี
หืม
เนี่ยเนี่ยถ้าใครชอบเล่น เอ เค น้อยเนี่ย เอ เค น้อยเนี่ย เอ เค เจ็ด สี่ ยู เนี่ย
เนี่ยเหรอเจ็ดสี่เอ็ม
เนี่ยตรงนี้ตรง ตรง ตรงผมเนี่ย ตรงผมเนี่ย เนี่ย มันมีเก็บเสียงให้ด้วย
อ๋อ
ก็ยิงดีอยู่ครับ
ติดตัวไปติดตัวไปน้ำหนักเกินแล้วไกลไหมเนี่ยพี่
ออกทางไหนอะ
ไปไป
โอ้น้ำหนักเกินว่ะ
ไปไปน้ำหนักเกินไปดีกว่า
ทำไงวะเนี่ย
มันอยู่ใกล้ๆนี่ไงใช่ไหม
อ๋อพี่พงมาละ พี่พงมา มันอยู่บนหัวครับ อยู่บนหัว ระวังนะออกไปอ่ะ นี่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  เห็นอะไรไหมเนี่ย เห็นอะไรไหมเนี่ย ในกาทอง
แน่นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้ผมเห็นระเบิดสองสามลูกเอาขว้างขึ้นไปดิ ระวังมันยิงข้าง
ตรงไหนพี่ตรงไหน
มันอยู่ข้างบนครับใช่ใช่ระวังมันยิงใส่เรานะตอนออกไปอะ
ข้างบนเหรอ โอ้ยเฮียคว้างใส่ตัวเอง เฮ้ยระวังอย่าเพิ่งออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดนี่ไม่เป็นไร
ไป ข้างบนเหรอ ไปดิเฮีย
ใช่ใช่ครับระวัง
ปาไปแล้วปาไปแล้ว จบเลยจบเลย
เฮ้ยข้างหลังมา คน
พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์
เฮ้ยใครใครบังเนี่ย
พี่พงษ์
<laughs> ชอบยืนบังลายวะ
เอ้ยใครยิงอ่ะพี่
ผมผมผมยิงมัน ระวังนะหลายตัวนะตรงนั้นนะ
ลวงลวง ไม่ลวงไม่ลวง
ทิศไหนบอกด้วยดิ
ข้างบนนี้ข้างบน
ทิศอะไรอะดูทิศดิ
ระวัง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 
เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เยอะเลยเยอะเลยข้างบน
กดเปลี่ยนออโต้ทำไงนะ
บี
ตัว B ตัว B
เออผมก็ลืมแล้วผมตั้งไว้ปุ่มอื่นไปแล้ว
ไหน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 โอ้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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังลบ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 
อะไรมึงไม่บอกทิศไหนอะ
ข้างบนเนี่ย
อ่าทาง N ทาง N ครับทาง
เอ็นดับเบิลยู
N ด้านบน N ด้านบน
อ๋อ ข้ามรั้วไปเลยวะเหรอ
โดดเข้าไปดูตัวข้างในด้วยนะมันมีตัวข้างในด้วย
จะกดปาระเบิดต้องกดเลยนะ
อ้วกเลยครับ
จี จีจี จี จีมีระเบิดไหม
ปาระเบิดกด G
สั่นแรงสั่นแรง
เขาได้อยู่เขาได้อยู่ฝั่งนี้เขาได้อยู่ไม่มีตัว เรายิงมันจากข้างในแล้วกัน
น้ำหนักเกินมันโดดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้
อุ้ยเอาเชี่ยทิ้งเฉย เฮ้ยใคร ไหนมีปืน
อยู่ไหนอะนะ โดดไปแล้วเหรอ
เออเขาบุกกันแล้ว
เข้าไม่ได้เหรอเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกทางนั้นก็ได้ครับ
มันมีทางมันมี
ผมเข้าไม่ได้อะ
มันมีช่องขาดมีช่องขาดอยู่เดินเดิน เดินอ้อมขึ้นมาทางทางซ้าย ไม่ไม่ใช่
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนดูให้เดี๋ยวดูให้
ดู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 ตรง Watch Tower ก่อนดูตรง
ว่ามันตายหมดไหม
Watch Tower ก่อน
โอเค
Watch Tower มีตัววะ
โห
มีปะ
มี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 
ไม่มีพวกนั้นยิงไปแล้วดิเพื่อนเราที่มันมาเขาเข้าฝั่งนี้
เหรอ
เข้าไปทางไหนกันน่ะ
อ่ามาหาผมมาหาผมเดินอ้อมมาฝั่งนี้
อ๋อเขาลบกันอยู่
เนี่ยตรงเนี้ยตรงผมเนี่ย
ฟาร์ม
เห็นผมใน map ไหม
แค่กลัวกูเห็นแล้วพี่แล้วผมดรอปปืนทิ้งกันไปละเอาสไนออก
อ่าเดินมาเลย เออทางที่ไปเถอะเดี๋ยวไปหาใหม่ได้ครับเยอะแยะ
อันนี้เหรอ เราออกนี่เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงให้เพื่อนมาทางนี้ก็ได้ครับเราจะออกฝั่งนี้
เออเขาลบกันอย่างนี้นี่ก็ฟาร์ม
เราต้องออก เราต้องออกประตูตรงนั้นเพราะอันนี้เพราะว่าปีนไม่ออกไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ต้องไถไปออก
อ๋อเดี๋ยวให้เขา drop ผมเดี๋ยวผมบอกวิธี drop เกาะแล้วก็ค่อยโดดออกไปได้
ดอก
ไอ้ยผมผมปีนได้ผมทิ้งปืนไปละ
อ้าวเหรอ
ทิ้งแผ่นหนึ่ง
อ๋อโอเคได้ได้ไม่เป็นไรฝั่งนี้มีคนเข้าก่อนพวกผมอ่ะพี่พงษ์มันมีคนยิงไปแล้วฝั่งเนี้ย
ต้องไปหาปืนบอสที่
ออกเลยไหม
ออกเลยก็ได้พี่
ไปหาปืนบอสที่พลังเยอะๆดีกว่า
โดดได้ใช่ไหมครับโดดกันได้ใช่ไหม
โดดได้โดดได้
ถ้าถ้าโดดไม่ได้อะครับให้ทำแบบนี้นะมามาบนยืนบนเนี้ยแล้วก็ drop drop เกาะออกไปให้เกาะมัน drop ไปข้างนอกเนี้ยแล้วค่อยไปเก็บเกาะข้างนอกเอา
อืม
หมายถึงก็ขึ้น เค จี นะเรามายืนตรงนั้นแล้วก็ drop เกาะออกมา
โอเคพี่
แต่ต้องดูคนด้วยนะว่ามีคนหรือเปล่าเดี๋ยวคนมาโดไปอีก
เอาไอ้เหี้ยกูโดดได้ไหมเนี่ย
โดดไม่ได้โดดไม่ได้หมายถึงให้ drop เกาะออกมาครับ
นี่โดดมาแล้ว
ขาหักเลยวะขาหักไว้น่ะ
เฮ้ยหักเลยพี่
เปลี่ยนไปเดี๋
<chuckles>
<laughs>
ยวพันสปิดพันสปิดอ่ะเออพัน
อะไรวะ อ๋ออ๋อพี่พี่พันธุ์อ่ะผมมีอยู่
เอามีอยู่ใช่ไหม
หักสองท่อนเลยประเด็น
ใช่ครับสองขา
เอา
หมดเหรอหมดเหรอเอาปะ
มีอยู่พี่มีอยู่ผมนึกว่าคนคนช่วยผมอยู่
อ๋อ
เฮ้ยใครมา
ใครวะนะอ๋อคนละ faction กับเรา
ไปไหนต่อทีนี้ มิดไนท์ไปมาแล้วใช่ไหม
มิดไนท์ยังไม่ได้บุกนี่เข้าไปเปิดแมปไม่ใช่เหรอ
นี่เข้าไปเปิด map พี่พงษ์พาไปหน่อย
อืม
พาไป Midnight หน่อย
เอาของไปเก็บก่อน
โอเค
พูดอย่างก็จะไม่ไปด้วยไง
ไม่ผมจะไม่ไปแล้ว
ทำไมวะ
ผมจะไปแล้ว
จะไปไหนวะ
ไปข้างนอกครับพี่
เออจะไปยังอ่ะ
นะ
จะไปยังอ่ะ
ก็จะไปหาอะไรกินเดี๋ยวพี่
เออผมไปหาอะไรกินก่อนพี่เล่นกันอีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่ำๆก็มีคนมาครับ เดี๋ยวแก๊งนี้ก็ก็มากัน
อืม พี่ปรับภาพเป็น medium หรือว่าเป็น low กันนะพี่
ของผมหมอ ผมตั้ง high เลยครับ แค่ high ได้แค่ high เอง
อ่า อ๋อ
ผม default ได้แค่ high อะเดี๋ยวแผ่นหน้าเขาจะปรับให้คอมที่ไม่แรงไม่แรงครับ เล่นได้แล้ว
อ๋อ
เขาต้องการคนมาเล่นเยอะๆอะไรอย่างนี้
เออมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่แล้วแผ่นหน้าบอกเลยว่ามีมีพายุมีฝนคิดดูเอาแล้วกัน
มันหน่วงหน่วง
มีพายุมีฝนมีหมอกอ่ะ
ปรับให้คอมไม่แรงเล่นได้แต่ แต่สิ่งที่บอกมาเนี่ยแต่สิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันจะจะไปรอดไหมวะ
แต่ก็มีอันนี้เพิ่มเข้ามาไม่รู้จะยังไง
แล้วมันไปปรับยังไงนะ
ค้างหมดเลย ต่อไปผมเล่น high ต่อไปผมต้องเล่น low แล้วนะ
อืม
ไปครับหอมาแล้วครับ
ปรับไฮอ่ะ
ของผมมัน default high อยู่แล้ว ผมไม่ได้ปรับอะไรเลย
อ๋อพี่ใช้การ์ดจออะไรอะพี่
ของผม สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti อะครับ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมผมขึ้นไม่ได้อ่ะ
ควรจะใช้ได้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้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 ว
เอ้ยอ่ะขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเค โอเค เพราะว่าถ้าคนเรียกฮอขึ้นก่อนแล้วคนท้ายจะขึ้นไม่ได้
อืม
ต้องให้คนเรียกลงก่อน
สี่ศูนย์หกศูนย์ทีไอมันปรับได้อยู่แล้วนะ
แต่ถ้าปรับสูงกว่านี้มันไม่ไหวแล้วครับ มันเล่นไม่ได้หรอก
อืม
แค่มัน default high แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ lag นะ บางทีมันโหลด map โหลดอะไรแผนที่พร้อมเปลี่ยนฉากอะมันเป็นนะครับ
อืม
อืม
เอาผมรู้สึกภาพมันหน่วงหน่วงตอนตอนไปยิงกับเขาอะหรือมันหรือมันเป็นเอฟเฟกต์ของมันนะ
ถ้าไปยิงกับเขาผมจะปรับให้มันต่ำกว่านี้ <laughs> งั้นมันจะมันค้าง
อืม
ค้างบ่อยครับ high อะค้างบ่อยผม แต่เล่นปกติเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าไปยิงกับคนนะผมไม่เล่นไม่เล่น high หรอกเล่นไม่ไหวอ่ะ
อืม ไฮมันมันสูงอะอืม
อืม แต่ medium มาได้อยู่ครับเล่นไป คือการ์ดจอแค่นี้เองเนาะมันได้แค่นี้แหละ
ครับ
รอเขาปรับแผ่นหน้าแหละครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่กลัวเจอพวกหมอกพวกฝนก็จะค้างอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
อืม อืม แต่อยากแบบไปลองลอง ลองเล่นแบบ Warfare มากนะ
ลองมาแล้วครับ ลอง
เป็นไงบ้าง
ก็ยังไงอะ ก็มันดี
Raven reporting. I'm on my way.
ก็ คลังคลังเต็ม
E T A, one minute.
กะ
พี่ก็กลับมาโลก
เออ เราจะฟาร์มของกันก่อนแล้วเราก็ไปไประบายคลังออกที่หลังครับ
ละ อืม นายจานเบรกรถแพงวะ
ฉันเบรกอะไร
จานเบรกที่มันเป็นร่องๆอะ
ไม่ทำอะไรเลย
<laughs> เบรกกูมันคดเลย
This is Raven, arriving shortly near your position. E T A, three zero seconds.
จาน เปลี่ยนแต่จานได้ปะวะ
ได้ไม่เป็นไร
I'm here. Move it. Go! Ten seconds.
แบกได้วะ
Ready up. We're taking off. Get ready. One minute.
เว้ยอาจารย์ พอราคาพอกันเลย
อะไรเนาะ
จาน ไอ้เชี่ยของศูนย์แม่งเจ็ดพันกว่าบาทใช่ไหม แต่จานเบมโบอ่ะเจ็ดพันเหมือนกันเลยคู่หน้า
Approaching the L Z. Three zero seconds. Here we are. Welcome back to base.
โอ้ย เราเราสามารถ ขายในแบบเอ้ยไม่ได้เนี่ยวะ
ต้องเอาแยกปืนออก
ต้องเอากระเป๋ามาวางก่อนใช่ไหมพี่
ระวังระวังคนมาโดนะครับหลบตอน วางดูดีๆนะ ไปหลบวางที่อื่นดีๆนะ
ออกมาวางไงครับ
ไม่ก็
ไม่เอามาวางแบบอันนี้
มาวางทำไม
วางในช่องเราอ่ะ
อ๋อได้ได้เหมือนกันหมดอะ ถ้าคลังว่าง
ตอนแรกครั้งครั้ง เชเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะพี่
อ๋อครับผม
จะไปกันเนี่ย
สักพักครับขายของอยู่
อ๋อ
เฟิร์สไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหนอะ
ว่าจะไปหาอะไรกินนะ มึงไปไหน
หาอะไรกินเลย
เออ กลับมาเล่นปะ
ได้เขากลับมาแม่นี่
เออพักมานะ เออ
ขายของก่อน
คนจีนเหรอ คนจีน
อะไรของมันวะ
<laughs>